สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วนกินยังไง ชาแนล นะครับ <laughs> มื้อนี้กบอ้วนสิมากินข้าวกับน้ำน้ำผึ้งนะครับนะครับ น้ำผึ้งแท้นะครับซื้อน้ำผึ้งกบอ้วนซื้อมานะครับ มันเป็นน้ำผึ้งแท้ครับ มันเป็นของ ของแท้นะครับมันเป็นของน้ำบัตรนะครับ เพราะว่ามันเป็นของบริษัทดังครับ หรือของแท้เลยครับนะครับมันเขาว่าแซ่บนะครับ ครับพอได้ยินเขาว่าแซ่บก็ลองซื้อมากินเบิ่งได้นะครับ <laughs> คือกบอ้วนบ่สำบ่ค่อยสำบายนะครับ คือว่าแหละครับ ผมว่าสิมากินให้เบิ่งนะครับว่าสิแซ่บบ่มันก็แซ่บอยู่ครับเพราะว่าผมว่าก็กินประจำครับกับข้าวนะครับเนี่ยครับ ของเฮาตะบ้านนะครับ <laughs> ไปกินกับกบอ้วนนะครับ กินง่ายๆนะครับ กินง่ายๆสไตล์กบอ้วนครับ <laughs> ไปเลยไปกินนำกันกับมานะครับ นะครับแต่มันก็แซ่บอีหลีครับกบอ้วนกินประจำครับนี่ก็เป็นของมัก อีกอย่างหนึ่งของกบอ้วนด้วยกันแล้วครับ นะครับ เขาก็ลองกินเบิ่งครับ ฝากเบิ่งคลิปให้จบไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กบอ้วนนะครับ เป็นกำลังใจให้กบอ้วนครับแต่ก็ นะครับกบอ้วนได้กินเหล้าเบิ่งนะครับ นะครับ ข้าวเหนียวนะครับนะครับปั่นง่ายเลยครับคุยเลยครับ นะครับ เจอครับ นะครับของแท้นะครับเพราะว่าครับเพราะว่าน้ำผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นเขียนไว้ในฉลากครับ นะครับ อืม สั่นหัวนี่กินคำเขาแล้วครับคำใหญ่บ่ครับ <laughs> คำแรกครับ ออกหวานๆหอมๆนะครับกับข้าวมันเถือนะครับนะครับ น้ำผึ้งครับ แต่ว่าบ่รู้น้ำผึ้งเดือนใดหรอกครับก็ เขาบ่นก็ซื้อมามันเป็นของแท้ครับบอกน้ำผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มีมาตรฐานพร้อมนะครับ นะครับ ที่กบอ้วนก็กินประจำมันได้มิ่มมันได้เปลือกมากกบอ้วนก็กินกับของนี่แหละครับแซ่บครับ เออพอขนาดครับ <laughs> นั่งกินอยู่หม้องเฮ็ดงานนะครับ ข้าวเที่ยงนะครับ เพราะว่ากินข้าวบ่แซ่บครับ เราไปหาของหวานมากินครับ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าผู้ใดบ่อยากเข้า คือว่าง่ายคือกินของคาวบ่ได้นะครับบ่สำบายหรือว่าเมียอยากการเฮ็ดงานเรามาคุย ก็แซ่บแล้วครับ นะครับ น้ำผึ้งแท้นะครับ กินง่ายๆครับ เจ้าครับนะครับเขาครับของมาแล้วบ้างนะครับ เอาที่ใส่กล่องมาครับกินง่ายๆครับ ใส่ถุงมาเลยครับ โอ้ยทางไหนครับเจ้าเพิ่งเอาครับ อันที่เหลือก็เดี๋ยวไปดองยาแล้วครับ เว้ยมาเล่นกับผมว่างกันมาได้นะครับ เจ้า <laughs> แซ่บบอกต่อนะครับ ที่แซ่บบอกต่อครับ แซ่บคือเก่าครับ แซ่บน้ำผึ้งว่าน้ำผึ้งเดือนใดนะครับ คือในฉลากเพิ่นบ่ได้บอกนะครับ เพิ่นบ่บอกว่าเดือนใดครับเพิ่นบอกว่าถ้าของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำผึ้งครับ แซ่บคือเก่าครับ นะครับน้ำผึ้งนะครับนะครับนะครับ อืมครับน้ำผึ้ง คัดสรรพิเศษ เสียครับ ผมว่าแซ่บครับ เป็นไข่นะครับผมว่าเป็นไข่ครับ พอสบายครับ ครับกินง่ายๆนะครับ ว่ามันกินยากครับ ทำอย่างนี้ก็กินแซ่บเหมือนกันครับ หากผมคลิปนี้จบไปแล้วครับหากกดไลค์กดแชร์ผมว่าไหนนะครับ มันจะออกหวานหน่อยหนึงครับ <laughs> คือครับครับกินไปน้ำกันได้ครับ ครับ นะครับ <laughs> กินไปเว้าไปครับ อืม ไม่แซ่บครับ <coughs> อืม ยำแรกๆครับ โอ้ยเอาขนาดครับตรงนี้ครับมาเลยครับ